โดนแล้ว
อะไรเนี่ยแค่ลองไอ้ปิง
แค่ลองแค่ลอง
3-4 ไม้เอง กัดเฉยโอ้ยโอ้ย
ปลาอะไรปิง
อะ
ปลาช่อนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
<laughs> อุ้ย เฮ้ยได้ไซส์โอ้ยไซส์สวยไซส์สวย
ไซไซ
วิ่ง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 
ครับ
โอ้ย ใต้คางเหรอ
ช้อนหางนะเม
ฮะ
เลี้ยวผ่านะครับเลี้ยวผ่าจูเนียร์เลยครับ
ช้อนหางเหรอ
เออ
อุ้ย
ก็ไม่
ไซส์โตอ่ะปิง
เอา
ก็ดูมันกัดดิ
ช้อนหางซวบเลยเออ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันแรงดีอ่ะ เดี๋ยวไม่ถนัด
ช้อนหัวเลยเอาช้อนหัวช้อนหัว
เดี๋ยวพี่เมย์
อ่ะ
จะตั้งคันไว้เฉย
อ่ะซวบซวบเมย์ซวบซวบเออ
เอ้ย
โอ้
เย้
ย โอ้ยปิงได้ตัวแรก
รอดแล้วรอดแล้ว
เปิดหัวเปิดหัว
โอ้
เฮ้ย
ยไซส์ โอเคอะไซส์โอเคอะ5-6
เฮ้ย
โลได้มั้งเนี่ย
ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวขอเอาออกก่อน
ขอ gripper หน่อยครับ
มันติดยังไงวะปิงโอ้ยเกี่ยวใต้คาง
โอ้โหมันเฉียวโดน
อะไรตูมแรกโดนเลยเหรอ
ตูมแรกโดนเลย
พี่บอกให้ลองก่อนลองก่อนยังไม่ให้เอาจริง
แม่ก็ลองไงนี่ไงลองแล้ว
เออ
เอาขึ้นมา โอ้โหสวยงาม
เอาละครับ
ปรบมือให้ปิงเลย
โอ้
สุดยอดเฮ้ยตูมมันอ้วนเนี่ย
เนี่ยไม่เข้า กัดตูมเดียวครับอยู่เลย
อยู่เลยครับตูมเดียว
LEOPARD JUNIOR ครับ 45
นี่สีชมพูอีกแล้ว
อ๋อ
วันนี้ปิงหยิบสีชมพูมาใช้นะคะ action ก็ยังคงสุดยอดเหมือนเดิมนะ
สับโหดสับโหด
สับโหดสับโหด เฮ้ยแต่มันก็กัดแบบใกล้เลยอะชิดเรือเลยนะคะเมื่อกี้นี่ใช่
จะถึงเรืออยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่า ไซส์ไม่ใหญ่ โอเค
โอเค
จะหลุดไหมเนี่ย ไปครับ
ปล่อยครับ
นี่ แรงดีอยู่
โอเค
เย้ไป
ไปแล้ว
โอ้ดันแว่น
โหปิงสุดยอด
โอ้